สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ถ้าช่อง TikTok ก็ขอให้กดแบบ หัวใจกดคอมเมนต์สาธุร่วมกันได้นะคะ วันนี้ทำบุญมาแล้วขอแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆทุกช่องทาง ที่ได้เห็นคลิปนี้ทุกคนนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้โคตรโชคดีอาจจะไม่ชัดเนาะทุกคนอยากทำไงให้มันชัดเนาะ นี่ค่ะเหรียญค่ะเหรียญท่านท้าวเวสสุวรรณโนปลดหนี้นะคะ ลงของลงยันเรียบร้อย พี่บูชามานะ จากที่วัดบางจาก แล้วเราก็เลยตั้งเป้าหมายที่จะปล่อยเช่าบูชาแค่60เหรียญเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจเช่าบูชาก็ทักแชทมาที่ inbox Facebook ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะเอาพ่อขึ้นหิ้งค่ะเพื่อจะ กราบไหว้ท่านนะ ก็เอาวางไว้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะทุกคน เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้า บรรพบุรุษบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีผีบ้านผีเรือน ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่สัมภเวสีทั้งหลายและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญกุศลนี้ และจงได้รับในบุญกุศลนี้โดยทั่วหน้ากันเถิดถ้าท่านมีทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ถ้าท่านมีสุข ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไป หมั่นสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง ลูกเอ๋ยก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตน ลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมี ที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลไป ได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าจดดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธอาจารย์โตพรหมรังสี ที่ได้โปรดชี้ธรรมไว้ในนิมิตหลังจากที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อ100 กว่าปี อันเป็นปฐมเหตุที่ต้องสร้างความดีอย่างไม่มีสิ้นสุด อานิสงส์ แห่งธรรมทาน ผู้ใดจัดพิมพ์หนังสือธรรมะหนึ่งเล่ม แจกจ่ายทั่วไป กุศลผลบุญนั้นจะสามารถแก้บาปกรรมของชาติก่อนทั้งหมด ผู้ใดจัดพิมพ์หนังสือธรรมะตั้งแต่2เล่มขึ้นไป แจกจ่ายอย่างกว้างขวาง กุศลผลบุญนั้นจะส่งผลให้ผู้นั้นเจริญลาภยศอายุสุขะพลังได้บุญหลายบุตรหลานที่ดี เมื่อละสังขาร